จุดเทียนบวงสรวง ปวงเทพเจ้า สวดมนต์คำเช้า ถึงคราวระทมทน โอ้ชีวิตหนอ ล้วนรอความตายทุกคน หลีกไปไม่พ้น ทุกทนอาทรร้อนใจ ต่างคนเกิดแล้ว ตายไป ชดใช้เวรกรรมจากจร นิจจังสังขารนั้นไม่เที่ยงเสี่ยงบุญกรรม ทุกคนเคยทำกรรมไว้ก่อน เชิญปวงเทวดาข้าไหว้วอน ขอพรคุ้มไปชีวิตหน้า ทนทรมานมามากแล้วจะกราบลา
นะครับทุกท่านครับวันนี้ขออนุญาต
มีปวงโรคาที่เบียดเบียนแสงแววชีวาเปรียบแสงเทียน
สวัสดีครับทุกคนครับนะครับวันนี้ไม่ค่อยสบายก็ขออนุญาตท่านก่อน คือจะบอกว่าให้ท่านดูว่าเนื่องจากวันนี้นะครับมีความร้อนความรุนแรงแปลกๆไปหลายพื้นที่
เทียนสิ้นแส
จากการตรวจสอบก็พบว่าครับเกิดการระเบิดอุ้ย
ง ยังวิงวนเมา
มันใหญ่เงี้ย
ชีพดับอับเฉาเหมือนเงาไรดวงเทียน จุดเทียนถวายไม้บนบูชาร่มเรือน โรคภัยเบียดเบียน แสงเทียนแทนองค์พัดปวง โรครุมเราร้อน แรงโรย หวนโหยอาวรณ์อ่อนใจ ทำบุญทำทานกันไว้เถิดเกิดเป็นคน ไว้เตรียมผจญชีวิตใหม่
นะครับ จากการเช็คนะครับข้อมูลเนี่ย ปรากฏว่าเมื่อคืนประมาณช่วงประมาณก่อนก่อนหนึ่งเล็กน้อยครับมีเกิดการระเบิดนะครับ ซี เอ็ม อี ลูกใหญ่มาลูกหนึ่ง นะครับแล้วก็ใช้เวลามากกว่าสี่ชั่วโมงนะครับกว่าที่มันจะจะหมดไป นะครับงั้นท่านดูข้อมูลตรงนี้นะครับตรงภาพสีแดงๆที่ผมวงไว้เนี่ย เป็นเพราะว่าเนี้ยท่านดูนะครับเนี่ยเห็นพลังงานออกมาไหมครับเป็นลูกๆตรงนี้ นะครับเนี่ยลูกใหญ่มากๆเลยนะครับกระจายมาออกมายังไม่จบเลยเวลาหมดซะก่อนตอนนี้เนี่ย แล้วปรากฏว่านอกจากนี้นะครับยังมีด้านตรงข้ามเนี่ยก็มีแรงกระทบออกด้วยเช่นเดียวกัน ก็เลยบอกว่ามีมาสองด้านก็ว่าได้ หวังว่าเสียงผมคงดังฟังชัดนะครับ งั้นฝนตกฟ้าคะนองนะครับหลายพื้นที่เรื่องของพายุลมบ้าหมูเรียกว่าลมบ้าหมูหรือว่าพายุเฮอริเคน นะครับหรือทอร์นาโดเนี่ยที่ว่ามีหลากหลายนี่ครับจุดของตัวของ จะให้ท่านดูว่ามีเรื่องของ cosmic ray นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยด้วยด้วยเช่นเช่นเดียวกัน นะครับอันนี้คือส่วนของ อ้าว โทษครับ นะครับนี่คือ cosmic ray ที่มาเป็นก้อนใหญ่ๆหนึ่งก้อนนะครับไม่ใช่ยานอวกาศแต่มีคนถามว่าเอ๊ะแล้วอะไรที่จะเป็นยานอวกาศได้บ้าง ถ้าถามว่าจะดูยานอวกาศเนี่ยก็คงจะมีแค่สองจุดนี้นะครับที่ที่เป็นรูป square หรือเป็นรูปรูปเหลี่ยม งั้นตรงนี้ เมื่อมันเป็นรูปแท่งแบบนี้แล้วเนี่ยโอกาสที่มันจะเป็น cosmic ray ไม่น่าใช่ครับตัว charge particle เนี่ยจะมาเป็นเป็นก้อนๆเป็นมวลๆทั้งมากกว่าแต่ลักษณะนี้อาจจะเป็นวัตถุที่มีทรงสี่เหลี่ยมรูปทรงเลขาคณิตงั้นสองบริเวณนี้อ่า ก็ อนุโลมได้ว่าเป็น ยู เอฟ โอ นะครับที่ท่านทั้งหลายชอบชอบดูชอบฟังกันนะครับแต่ ทุกจุดตรงนี้นะครับไม่ใช่ ยู เอฟ โอ นะครับเป็น Charge Particle เป็นของ ตัว Cosmic Ray นะครับ กับตัว อุกกาบาต นะครับนี่ดาวหาง นะครับงั้นก็ ชัดเจนนะครับเราต้องดูว่ามันไม่ใช่อย่างที่เราคิดเสมอไปอย่างที่เราเชื่อเสมอไปต้องเอาความจริงเข้าว่ากัน ที่วงวงไว้ครับท่านดูนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนขององค์การ นาซา นะครับ refresh ใหม่หนึ่งครั้งเนี่ย เราจะพบว่าครับเรื่องของลมสุริยะเนี่ยสามร้อยกว่าเองเห็นไหมครับ สามร้อยกว่าเองนะครับจุดดับจุดใหม่มันเกิดเกิดขึ้นมาแต่ที่เห็นคือชั้นบรรยากาศครับลดลงมาอย่างควบหาบมาที่ สามจุดสามสี่ ครับที่นิวตรอนนะครับมาที่ เก้าจุดเจ็ด นะฮะแต่ชั้นบรรยากาศลดมาขนาดนี้มีผลหลายๆอย่างแน่นอนนะครับว่ามันหดตัวอย่างอย่างรวดเร็ว แล้วพอเรามาดูนะครับการระเบิดเนี่ยทั้งจากด้านล่างและด้านหลังเนี่ยปรากฏว่าพลังงานที่ระเบิดมาเนี่ยด้านหลังกับด้านข้างเนี่ยมีมากมหาศาล นะครับดูตรงนี้กันมวลมวลก้อนใหญ่ๆครับมามาบริเวณนี้ ครับแล้วก็ Van Allen belt เป็น triple layer นะครับคือมีมีสามวงครับมีหนึ่ง สอง สามแสดงว่ามีพลังงานข้ามกระแทกจากสามทิศทางด้วยกันทำให้สนามแม่เหล็กโลกปั่นป่วนนะครับวันนี้ปั่นป่วนค่อนข้างเยอะ เนี่ยดูการเคลื่อนตัวที่ขั้วโลกใต้นะครับก็ออกมาทางทะเล มาทางอินเดียมองไปหาเมืองเพิร์ชนะครับที่ออสเตรเลีย ยังรุนแรงอยู่ ตัวของ รังสีแกมมานะครับก็ออกมาสม่ำเสมอ cosmic ray แน่นอนครับมีอยู่ทุกวันนะครับอยู่ที่มากน้อยเท่านั้นเองครับแต่ที่ station นี่ครับกระโดดขึ้นมา shift ขึ้นมานี่ไม่ลงนะครับเนี่ย อันนี้ที่ น่าจะฟินแลนด์นะครับฟินแลนด์วัดได้กระโดดขึ้นมาแล้วไม่ลงยาวลากยาวเลยตรงนี้ก็มาใช่ไหมฮะถี่มาก ชัดๆนะครับตรงนี้พลังงานเข้ามา เรื่องของนะครับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะฮะ วันนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า ครับมีบนบกมากกว่าในทะเลในทะเลมีบางส่วนนะครับที่พอร์ตแบร์นี่มี พี เอ็ม อยู่เหมือนกัน ส่วนของไนโตรออกไซด์นะครับเดี๋ยว refresh ใหม่อีกครั้งนะครับขอข้อมูล ไนโตรออกไซด์พบว่าครับที่อ่าวไทยยังเหมือนเดิมนะครับที่ตั้งแต่ สตูลนะครับตั้งแต่เกาะตะลุเตานะครับมาทาง เกาะลังกาวีนะครับลงมาลากยาวนะครับเนี่ยผ่านเกาะหมากนะครับเกาะปีนังไปถึงสิงคโปร์เนี่ยพบค่าไนโตรออกไซด์สูง นะครับมันอ่าวไทย ก็ไนโตรออกไซด์สูง มาดูซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับก็ เหมือนเหมือนกันครับแต่สำคัญคือว่าปรากฏว่ามีที่อ่าวไทยด้วยนะครับอ่าวไทยด้วยบริเวณที่ขุดเจาะน้ำมันนะครับก็มีที่ เค แอล แล้วก็ไปทางด้านตอนเหนือของเกาะสุมาตรานะครับก็ต้องเฝ้าระวังอย่างดีนึงส่วนของพายุนะครับอิทธิพลก็ยังมีอยู่ครับตอนนี้ ลมนะครับอยู่ที่ หมู่เกาะนะครับมันลากานะครับคือช่วงต่อระหว่างหมู่เกาะอันดามันกับหมู่เกาะนิโคบาร์ คาร์บอนไดออกไซด์นะครับคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับเหมือนกันครับเห็นไหมอยู่ในทะเลมีเยอะ นะครับ ก็ตอกย้ำว่าเรื่องของการสั่นสะเทือนของแผ่นเปลือกโลกนะครับยังมีอยู่อย่าลืมว่าโลกเราเคลื่อนที่นะครับด้วยความเร็ว หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงหมุนรอบตัวเองครับงั้นโลกเราเนี่ยก็สั่นไหวแน่นอนไอ้การสั่นไหวเนี่ยมันสั่นไหวพร้อมๆกันก็เลยไม่รู้สึกอะไรถ้าเกิดมันสั่นไหวไม่พร้อมกันหรือมีการ spark ที่เรียกว่าฟ้าผ่าหรือ earthquake เนี่ยนะฮะก็คือการ spark ของของการไฟฟ้าก็อีกแบบหนึ่ง ครับเรื่องของพายุ เรื่องของดวงดาว ที่ขั้วโลกเหนือนะครับ ก็ยังเป็นเดิม เดี๋ยวจะ refresh ใหม่หนึ่งครั้งอ้าว น้ำแข็งละลายนะครับ ยิ่งเข้าหน้าร้อนเนี่ยน้ำแข็งยิ่งละลายเยอะ ยิ่งไม่มีตัวต้านด้วย และพลังงานเข้ามาด้วย ถึงแม้โอโซนจะปิดไปเนี่ย แต่เห็นว่าน้ำแข็งก่อตัวได้ไม่เต็มที่ครับยังยังมีปัญหาอยู่ นะครับ น้ำแข็งละลายอยู่เนี่ยขั้วโลกเหนือเนี่ยนะครับดูมวลนะครับดูมวลน้ำมวลอากาศนะครับ บริเวณนี้ แล้วพอมาดูขั้วโลกใต้ ขั้วโลกใต้จะเข้าหน้าหนาวนะครับ แต่ แอนตาร์กติกานะครับมีความร้อนจาก ใต้พื้นดินขึ้นมานะครับ ก็ทำให้น้ำแข็งละลายอีกเช่นเดียวกัน ผมเน้นนะครับจากข้อมูลการศึกษามาการติดตามอย่างต่อเนื่อง ผมก็ยังเชื่อว่าปีนี้นะครับ น้ำท่วมและแบบไม่ลงนะครับถามว่า หนักกว่าปีห้าสี่ไหมมันต้องปีห้าสี่แน่นอนครับเมื่อมีแล้งจัดนะครับ น้ำท่วมฉับพลันแน่นอนแล้วก็จะหนาวจัดด้วยว่าปีนี้นะครับคฤโหด นะครับ น้ำท่วม แล้งหนาว นะครับ เพราะว่าสัญญาณเตือนมาตลอดเวลามา ท่านจะเห็นว่านะครับตัวที่ขึ้นเฉียงเฉียงนะครับ ขึ้นเฉียงไปด้านบน นะครับ ขึ้นเฉียงไปด้านบน ก็ มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ฮะ เราดูกลุ่มซัลเฟอร์ โดนฝนมาสองสามวันนี้ไม่ค่อยสบายนะครับงั้นก็ขออนุญาตไลฟ์สดตอนนี้ก่อนถ้ายังมีแรงอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องต้องกินข้าวนอนแล้วก็มาเคลียร์บัญชี เรื่องการเงิน วันนี้นะครับเรื่องของ เขื่อนนะครับ น้ำลดลงอยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยภาพรวมนี่ถือว่าถือว่าแย่นะครับ ก็ครับภาคกลางนะครับเพื่อนนะครับ แล้วก็ภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือ แผ่นดินไหวนะครับไม่มีตัวเมเจอร์อะไรขึ้นมามีที่เทงรานนะครับ อยู่ในระนาบเดียวกันนะครับในระหว่างที่ยี่สิบนะครับยี่สิบองศาเหนือนะครับยี่สิบองศาเหนือกับยี่สิบองศาเหนือมาที่เก้าสิบเก้า เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเนี่ย ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ ก็ ระวังให้ดีนะครับ ทีนี้ผมเชื่อว่าท่านทั้งหลายคงทราบแล้วว่าทำไมเนี่ยผมต้องมีการประกาศที่จะระดมเรื่องของเฟสชิลด์เรื่องของอ่าหน้า เกราะกันหน้ากับหน้ากากอนามัยจะไปที่ปัตตานีนะครับยะลา นราธิวาสสงขลาสตูลก็เนื่องจากนะครับที่ว่าแรงงานถูกผลักดันมามหาศาลแล้วก็เราทิ้งกันไม่ได้ครับคนไทยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ งั้นเมื่อพี่น้องไทยมุสลิมนะครับถูกผลักดันกลับมาจาก ประเทศมาเลเซียก็ต้องทำทำการเตรียมการต้อนรับเตรียมการระมัดระวังให้ดีๆ ต้องใช้มาตรการเชิงรุกนะครับในด้านการเมืองก็การเมืองไปแต่ในแง่ของ สาธารณสุขของจิตอาสาของของแพทย์ต้องเน้นเชิงรุกเพราะว่าเหตุการณ์นี่มันจะที่บอกว่าครับมันจะหนักกว่าที่คิดเพราะว่ามี host หรือว่ามีพาหะเยอะหลายคนนะครับงั้นตัวพาหะเนี่ยก็จะพา สิ่งต่างๆกระจายไปได้ ถามว่า เออแต่ตอนข้าวลูกชายผม ครบรอบวันเป็นเพื่อนกับลูก นี่คือรอยสกาหรือรอยรอยบากบนดาวอังคารนะครับที่บอกว่านี่คือเกิดจากนะครับ ไฟฟ้านะครับที่ที่มา มาผ่าเรื่องรุนแรงที่ดาวอังคาร ยังไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ นะครับแต่เชิงลึกที่ผมบอกเลยครับว่ากระจายตัวแน่นอนครับ
แสงวาวพราวพราย ด้วยแรงจากแสงดวงตะวัน จึงมีแสงเดือนงามพลันแสงดาวประชัน น่าชม เปรียบดวงดาว และดวงเดือน ก็เหมือนเหมือนแววมโนรม เปล่งแววไป เปรียบใจชม ด้วยจินตนา รมณ์นานาประการ
ก็เอสนะครับ โอเบิร์กนะครับก็เตือนของแผ่นดินไหว
ไปยืน
ตอนนี้นะครับกลุ่มต่างชาติทุกคนก็ให้ระวังเรื่องของแผ่นดินไหวใหญ่ๆรุนแรงในช่วงอาทิตย์นี้สองอาทิตย์นี้ครับเพราะว่า แนวโน้มมหาศาลมีพายุสุริยะจาก ดวงอาทิตย์เราดวงอาทิตย์เขามากันมากมายนะครับก็ขออนุญาตตอบคำถามวันนี้คงไม่ไม่มี ผมมีแค่ช่วงนี้นะครับคืนนี้คงไม่ได้ไลฟ์แล้วก็วันนี้ไม่ค่อยสบายนะครับ ชลบุรีร้อนมากนะครับ คุณต้นสวัสดีครับคุณเจริญวิทย์นะครับคุณประเสริฐจากเชียงรายคุณชัยแม่โจ้นะครับคุณ น้องนานะครับคุณณัฐนันท์จากพิษณุโลกนะครับ คุณสมชายชัยแก้วคุณต้อยนะครับ คุณเทพตรีจากหาดใหญ่คุณวิรัตใจกว้างคุณไกรสอนนะครับคุณ อิทธภา นะครับคุณณัฐคุณจตุรงค์คุณมาดามขามคุณสมพงษ์คุณโจย่าครับ คุณหานคึ้มแต่ไม่ตกนะครับคุณจินดารัตน์ ครับคุณพรปวีพัทยานะครับคุณปรีชา คุณนิสายชนนะครับคุณที่รักจากบ้านที่ลำพูนคุณสุนทรคุณปรีชานะคุณระดาวัน คุณติมันธนานะครับคุณแดงเลเบล คุณ นิธินันนะครับ คุณปอกนะครับคุณบัวจากแม่ริมนะครับเดี๋ยวต้องอาบน้ำกินข้าวและอาการไม่ดี คุณอนันต์ คุณต้องคุณทวีศักดิ์นะครับคุณชัยชยาคุณภาคภูมิคุณทวีศักดิ์คุณพรนำไพ คุณอรุณีคุณสมพงศ์คุณน้ำค้างคุณเรืองระวีคุณสลินคุณสุวัช คุณสุชาวดีครับคุณรุตนะครับ คุณเจเจี๊ยบนะครับคุณกิติพัฒน์นะครับจากพะเยาคุณนัทยา คุณน้ำส้มคุณมณีเล็กน้อย ครับ ดวงอาทิตย์ตกแกว่งองศาเอียงมากเลยครับเอียงเอียงมากจริงๆ อาจารย์อ้วนนะคุณประมรขอบคุณมากครับคุณมรอดตังไว้วันนี้ด้วยนะครับคุณสุภพิษนะครับคุณเจี๊ยบ คุณติ๋วนะครับคุณณัฐวัฒน์พายุถล่มโคราชอย่างแรงโอ้ระวังนะครับ บอนโจครับบอนโจ คุณนีเดอะเพียวคุณเรนีคุณพลเอเชียคุณใจ คุณโมแดนนะครับคุณนัชชาคุณโอนี่คุณแก้วครับสวัสดีครับคุณแสงจันทร์คุณอำนาจคุณปัดคุณวิสุทธ์นะครับ คุณสุมาลีคุณสุวานี พังงาหาดขาวปิดลายขึ้นแรงมากนะครับพังงา คุณแม่ลาลิศคุณเฮเลนคุณเสือคุณจิโรจน์ ทุกเย็น เค แอล ฝนตกเย็นสบายนะครับบางแคฝนตกด้วยครับ ขอบคุณครับพี่พงษ์แก่งกระจานนะครับคุณวิชา คุณรักสุดใจนะครับคุณปัญญาคุณนาวินี ครับต่างประเทศเกิดมากขึ้น <coughs> หนักกับเราเรามี มีป่าไม้มีความชื้นเยอะ คุณรัตนันครับคุณปานีครับคุณเป็นต่อคุณชลดานะครับ คุณนีน่าคุณณัฐวัฒน์นะครับคุณวราพรครับนั่นก็วันนี้ขออนุญาตคงจะ เพียงแค่นี้ว่า เราไปทิ้งกันนะครับทุกอย่างไม่มีการทิ้งกันแล้วก็ เรื่องของผ้าปิดปากอนามัยนะครับยังต้องการเยอะนะครับเพราะว่าในพื้นที่ สี่จังหวัดห้าจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยต้องใช้เยอะมหาศาลแล้วก็เน้นหน่วยทหารในพื้นที่จำเป็นต้องใช้นะครับเพราะว่า ช่องทางทางธรรมชาติเนี่ยจะมีคนเดินมาเยอะเหมือนกันนะครับซึ่งอยู่นอกเหนือจาก ช่องทางตามปกติ งั้นเรื่องของการจัดงบประมาณการจัดอุปกรณ์ให้เนี่ยช่องทางทางธรรมชาติก็เลยไม่ค่อยมีใครจัด สิ่งของให้นะครับก็ต้องช่วยๆกันเนี่ย สิ่งหนึ่งนะครับที่จำได้ที่ดร.สุเมธนะครับพูดเสมอว่า ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านทรงตรัสว่าเหตุที่ประเทศไทย ยังอยู่ได้เนี่ยเพราะคนไทยรู้จักให้นะครับรู้จักเสียสละงั้นก็ เราการให้เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะครับทำบุญเพื่ออนาคต ให้เพื่อสละกิเลส นะครับ ไว้ผมจะตามข่าวเรื่องควีนนี่ว่าได้มา announce children will be taken from home ที่จะเอาเด็กออกจากบ้านนะครับให้เขา ละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เม็กซิโกครับเจอปลาขึ้นมาหลายวันแล้วนะครับ เรื่องของนิบิรูนะครับหลายคนก็เชื่อเชื่อมาก คือเชื่อมากเกินไปแล้วก็ไปทำให้หลงติดหลงยึดอยู่มากเกินไปนะครับอันตราย วันนี้แค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ถ้าแข็งแรงดีก็ พูดกันใหม่ครับ คุณสม สมศรีเชียงใหม่พายุแรงนะครับลูกชายเพื่อนอยู่ขอบคุณมากครับ